สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับ Guita NAZA Cast Gaming นะ ในเกม PB นะฮะ อ้าวออกไปไหนอ่ะ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง พี่ไม่ได้แพ้ พี่ลองให้ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลย
เผ็ด ไม่มีเผ็ดดิร้อน โอเคนะวันนี้ก็อยู่ใน PB ก็ถ่ายเล่นๆจะมาประกาศกิจกรรมนะว่า บัตรทรูมันนี่นะ ผมจะแจกบัตรทรูมันนี่2ใบ2ท่าน ผมจะใช้เว็บสุ่ม คอมเมนต์นะเพียงแค่ให้ท่าน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่า11 12โอ้ นะฮะ พิมพ์ไป ใต้คลิปแฮชไม่ต้องแฮชแท็ก พิมพ์ไปใต้คลิปนะว่า11 12เดี๋ยวผมจะใช้เว็บสุ่ม คอมเมนต์ ซึ่ง ผมจะประกาศผลในวันที่30 มีนานะฮะ โอเคมาบอกแค่นี้แหละ ฉลองในเนื่องจากครบ50 ซับนะฮะไม่ต้องห่วงฮะกิจกรรมแน่กิจกรรมหน้ามีแน่ แน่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 